ห้อยไว้เนาะ เพราะว่าบ่มีบ่อนตาก คันนาก็เต็มแล้ว ก็เลยเราก็เลยได้ซักไม้แล้วก็ห้อยไว้ สบายดีเมิดทุกคนเนาะ อ่า มื้อนี้ช่องบ่าวเคนสิพาทุกคนเลาะชมเนาะ เอ่อ เลาะชมมัน หลังจากที่ฝนตกหั้นนะ เลาะชมเบิ่งว่า เออ ข้าวมันเปียกบ่หรือเป็นจั่งใดเนาะ ตามทุ่งนาชาวบ้านเรา แต่ข้อยสิพาชมอยู่นาข้อยก่อนเนาะ เพราะว่าตอนนี้หั้นนะ น้ำแบบ ถ้ามันยังบ่แดดนี่ โอ้ อาจจะข้าวจะเฮ็ดให้มันเน่าได้เนาะ ยังอุบอยู่นี่มันยังบ่แดด เพราะว่ามันตกมาสองมื้อแล้ว เดี๋ยวพาไปเลาะชมนำกันเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเลาะเบิ่งเนาะ ไปเลาะเบิ่งหลังจากที่ฝนเซาแล้ว เบิ่งเอาน้ำเนาะ ยามเกี่ยวข้าว แต่น้ำเนาะ ปานยามดำนาเนาะ เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งเนาะ กองข้าวก็บ่ได้เอาขึ้นกองเลย มีปะไว้ ปะไว้อยู่คันนาเลยเนาะ เพราะว่ามันขนบ่ทันแล้วฝนตกมา มันเปียกอยู่บ่ เปียกอยู่หน่อยหนึ่งเนาะ น่ะ มันปานว่ายะ ยามดำนาซื่อเนาะ น้ำล้นคันนาทาดๆเลย เรามาเบิ่งไร่ที่ว่าเกี่ยวเนาะ ไร่ที่ว่าเกี่ยวแล้วแต่ว่า เกี่ยวก็บ่ทันแล้วเนาะ เพราะว่าหาเกี่ยวซอดหน้าหนึ่งมื้อนั้นแล้วก็ฝนสิมันค่ำก่อนแล้วก็เซาเนาะ เรามาเบิ่งตัวที่เกี่ยวเนาะ มันจมน้ำเลยเนาะนี่ นี่นะ นี่ มันจมน้ำเลยเนาะ เราก็ต้องได้เก็บขึ้น น้ำจนขนาดปะอยู่เทิงต่อเพืองนั่นนี่ มันก็ยังท่วมมาต่อเพือง ความแรงของฝนเนาะ หมดสภาพเลยข้าวข้อย นี่ จมอยู่พื้นน้ำเนาะ เดี๋ยวเพราะว่าเบิ่ง มื้ออื่นเราจะได้ เก็บขึ้นมาตากเนาะ เพราะว่ามันจมลงหมดเลย นี่ <coughs> นอนอยู่น้ำเลยเนาะ ทางด้านที่เข้านี่ เข้าสุกแล้วนะ เข้าสุกเลยเนาะ นอนอยู่น้ำเลยนี่ <laughs> ฝนฟ้าบ่เป็นใจ ยามเกี่ยวข้าวเนาะ แต่ว่าเบิ่งน้ำเนาะ เบิ่งน้ำปาน ยามเดือนหกเดือนเจ็ดเนาะ ไหลท่วมคะนาเลย นี่นะ แต่ว่าข้าวงานก็กำลัง กำลังออกเนาะ ข้าวงานแล้วพอดี แต่ว่าข้าวดอตัวที่พวกเราเกี่ยวแล้ว <laughs> นั่น น้ำล้นคะนาเลย เจอพายุเข้าไปเนาะ สร้างความเสียหายพอสมควร นี่เนาะ มาเบิ่งตัวมัดเป็นโคนก็ดี เปียกหมดมัดเป็นโคนก็ เพราะว่ามัดแล้วแต่ยังบ่ได้หาบเข้าเนาะ อืม นี่เนาะ สำหรับโคนที่เรามัดแล้วเนาะ มัดแล้วก็คือสองไร่ จมน้ำเลยเนาะ มัดสองไร่แต่ว่าบ่ได้ขนเข้า ขนเข้าบ่ทันเนาะ ก็คือสองไร่นี้ ไร่นี้กับไร่เทิงนี่เนาะ สองไร่ก็ประมาณเกือบซาวหาบเนาะ ตากฝนเรียบร้อย เพราะว่าได้แต่ดึง อ่า ขนขึ้นมาไว้อยู่คะนาแหละ ก็บ่ได้แช่น้ำปานใดเนาะ ถ้าปะอยู่ อยู่กลางไร่นาเลยอาจจะเสียหายกว่านี้เนาะ แต่ว่านี่เราขนขึ้นมาไว้อยู่คะนา ข้อยแหละเป็นคนขนก็ดี นี่ ขนมาไว้อยู่คะนาเนาะ ก็ถ้าเบิ่งว่ามันแดดพู้นแหละ เราจะได้ขนหาบ่อนตากเนาะบัดนี้เนาะ โอ้ มันเจือน โอ้ กองนี่เจือนเนาะ เจือนลงเบิดเลยกองนี่ เพราะว่าแต่ก่อนข้อยกองไว้อยู่เทิงพู้นเนาะ มันเจือนลงแช่น้ำหมดเลยเนาะ ดังที่ท่านเห็น เดี๋ยวเราก็สิได้ขนขึ้น โอ้ แต่ก่อนข้อยกองเรียนไว้อยู่เทิงเลยเนาะ แต่ว่ามันเจือนลงมาแช่น้ำเลย เสียหายแล้วแบบนี้ นี่เนาะ สองไร่เต็มๆที่บ่ได้ขนเข้า มีแต่ปะตากฝนเลยสองไร่นี่นะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งอยู่กองเนาะ เพราะว่าอยู่กองอะ อยู่กองมันอาจจะเปียก อาจจะเปียกเนาะ เพราะว่าเราเฮ็ดร้านบ่ได้สูงหั้นนะ คิดว่าฝนสิเซาตกแล้ว ก็เลยเฮ็ดพอดีแต่เอาไม้ขึ้น แล้วก็เอาแยงปูเนาะ มันอาจจะทางพื้นมันอาจจะซุ่มหมดแล้ว พอคุณ ฝนตกเดือนสิบเนาะ ฝนตกเดือนสิบอันนี้ คิดว่าฝนตกเดือนหกเดือนเจ็ดเนาะ ยามไถไร่ไถนา เอามาเบิ่งกองข้าวเนาะ พื้นมันก็คือสิเปียกไปแหละ มุงอยู่แต่ว่าพื้นมันบ่สูงเนาะ กำลังเปล่งระบายเนาะพู้นน่ะ เปล่งระบายสองสามช่องเลย พื้นมันก็เปียกบ่ บายเบิ่งอะ โอ้ เปียกหน่อยหนึ่งเนาะ พื้นมันเนาะ เพราะว่าน้ำมันอั่งในนาแล้วมันเฮ็ดให้มันเปียกขึ้น กองนี่ก็เปียกคือกัน เพราะว่าเรายังบ่ได้กองปกติเพราะว่าข้าวยังบ่ทันรวมเดียวแล้วเนาะ โอ้ หมดเลยพื้นมันน่ะนี่ นี่เนาะ เป็นน้ำเลย เปียกเลยพื้นตัวนี้ เพราะว่าเรามีแบบเอามาไว้หลายบ่อนน่ะนะ อยู่เถียงนาก็มีบ่อนหนึ่งแล้วก็อยู่นี่ก็มี สองกองน้อยเนาะ คือกองนี้และกองนั้น นี่เนาะ กำเข่า เจ็บคักเจ็บแน่ นอนแช่น้ำอยู่เลยเนาะ พู้นน่ะ เฮ็ดหยังบ่ได้ รอแต่ท่าฝนเซาแล้วก็ มันแดด มันแดดเนาะเลยเราจะคอยเก็บ หาบ่อนตาก ก็เก็บขึ้นคะน้าแหล้วเนาะส่วนเล็กน้อยก็ เก็บขึ้นไว้อยู่ตามคะน้าเนาะ เบิ่งมันแห้งมื้ออื่นเดี๋ยวเราก็มาเก็บขึ้น เก็บขึ้นตากบัดนี้แหละเนาะนี่ นี่แหละเนาะความลำบากของชาวนาเนาะ เพื่อสิได้ข้าวมากินมันบ่แม่น ความง่ายเนาะ มันต้องเว้าเรื่องอัน ธรรมชาติแหน่ เฮ็ดไปก็ดีเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ถ้าธรรมชาติบ่เอื้ออำนวยก็เนาะ ก็คือนี่แหละ กว่าจะได้มันมา เป็นเม็ดเป็นข้าวสารมานึ่งกินแต่ละมื้อ เนาะ ถ้าคนบ่เคยเฮ็ดนาอาจจะบ่รู้จัก ว่ามันลำบากส่ำใด นี่ ตัวนี้พร้อมก้มตัวนี้ เข้างานก็เลยพร้อมก้มเนาะ ก็บ่เป็นหยังก็พอดีฝนหำมามันก็พอดีงามขึ้นเลยเดี๋ยวเรามาชมข้าวก่ำเนาะ นี่คือข้าวก่ำ ข้าวก่ำปีเนาะใส่อยู่ สองไร่ สี่ไร่เนาะ ข้าวก่ำนี่ใส่อยู่สี่ไร่ เพราะว่าข้าวก่ำเนาะราคามันก็สิแพงกว่าข้าวธรรมดา ก็เลยใส่ลองเบิ่งเนาะปีนี้ว่าใส่สี่ไร่ ก็บ่รู้ว่ามันสิได้จักเป่าเนาะสี่ไร่นี่ อยู่นี่สองแล้วก็ อยู่วาง พุ้นเนาะ อยู่วางไกลๆพุ้นเนาะคอยเห็นแต่ขี้มีบุ สองไร่เป็นสี่ไร่เนาะ นี่เนาะมันก็กำลังก้มเนาะใกล้จะสุกแล้ว ปีกายแล้ว ไร่เดียวเนาะใส่ไร่เดียวได้อยู่สามเป่า แต่ว่าปีนี้ใส่อยู่สี่ไร่เนาะบ่รู้ว่าสิได้จักเป่าเนาะ สิประมาณนี้เนาะ ข้าวก่ำ ข้าวเม็ดดำๆมาเลยเนาะ ตัวที่ว่าเขาเฮ็ดขนมให้กินนั่นนะ นี่ เปิดเบิดเลยเนาะกกข้าวก็ดี น้ำทั้งมันเนาะ บ่มีกกข้าวอยู่วังน้ำทั้งเนาะ นี่เนาะ ลงอยู่ในพื้นน้ำเลย กำนี่ก็ลงอยู่ในพื้นน้ำเลยเนาะนี่ นี่ เดี๋ยวเราเก็บขึ้นมาไว้เนาะ เก็บขึ้นมาไว้อยู่ ถึงขนาซะก่อน นี่เนาะ นี่เนาะอันนี้แหละตัวที่เราไว้อยู่ เถียงนานี่ แต่ว่าตัวนี้บ่เปียกบ่เปียกปานใดเนาะเพราะว่าเราเฮ็ด สูงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะ นี่ สำหรับคลิป ที่พาเลาะอ่า ชม ฝนตกน้ำท่วมเนาะข้าว ก็ ขอ จบไว้ส่ำนี้เนาะ ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามารับชม